วิธีการกำจัดต้นไม้ยืนต้น แบบนี้ที่มันรกสวนของเรานะ โดยเฉพาะต้นกระถิน ไม่ใช่เรื่องง่ายนะอย่าคิดว่าดึงถอนออกมาแล้วมันจะไม่เกิดขึ้นมาอีกนะ โดยขั้นตอนแรกนะครับ ให้เพื่อนๆทำการตัดนะ ตัดให้มันเหลือความสูงสักประมาณสองนิ้วนะครับ สองถึงสาม นิ้วนะ อย่าตัดให้มันจมดินนะครับ พอตัดเสร็จให้เพื่อนเอามีดมาสับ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 นะ ถ้าตัดจมดินมันจะไม่ส่งผลกับตัวยาที่เราใส่เข้าไป พอตัดเสร็จนะครับทำการสับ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 เสร็จต่อไปก็ทำการเอาเกลือนะครับหนึ่งช้อน แล้วก็น้ำมันพืชนะครับ ใส่เข้าไปให้ท่วมตัวเกลือนำมาโรยใส่บาดแผลเนี่ยเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็หาภาชนะมาครอบไว้นี่ แบบนี้มาครอบไว้ แบบนี้นะครับ ต่อไปก็จบปัญหาเรื่องการกำจัดต้นกระถินอีกต่อไปนะครับ วิธีการนี้จะส่งผลไปให้รากแห้งหมดเลยนะครับ โอเคนะครับ ถ้าคิดว่าวิธีการกำจัดต้นกระถิน เป็นวิธีการที่ดีก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ว่าจะมีสาระอะไรมาแจกเพื่อนๆนะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ